สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาแนะนำโปรแกรมที่ชื่อว่า 4gb RAM Memory Booster นะครับ ซึ่ง RAM แอปตัวนี้นะครับก็จะช่วยในการที่จะเคลียร์ RAM ให้เรานะครับทำให้เราสามารถใช้แอปนะครับ ใช้โทรศัพท์ได้ลื่นขึ้นนะครับ ซึ่งใครที่เล่นเกมกระตุกกระตุกเนี่ยครับ ก็แนะนำให้ลองโหลดมาใช้กันดูนะครับรันแอปนี้ก่อนที่เราจะเข้าเกมนะครับตัวแอปเขาก็บอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะออกแบบ ตัวแอปตัวนี้นะครับ มาสำหรับเครื่องที่มีแรม 4 GB นะครับ แต่ว่ามันก็ยังทำงานได้ดีนะครับ ไม่ว่าเครื่องของเราเนี่ยจะมีแรม 6 GB 4 GB 3 GB 2 GB 1 GB 500 เมกะไบต์หรือ 256 เมกะไบต์เอาเป็นว่าออกแบบมาสำหรับ เครื่องแทบทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะมีแรมเท่าไหร่นะฮะก็ลองโหลดมาใช้กันดูนะครับ โหลดมาแล้วครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆครับ โหลดเสร็จเปิดขึ้นมาเลยนะครับ ก็โชว์ว่าแรมในเครื่องเราเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่นะครับ ของผมเนี่ยโน้ต5นะครับแรม4 GB นะครับ นี่แรมผมก็เหลือน้อยมากนะครับ เหลือแค่ประมาณจิกเดียวเองนะครับ เพราะว่าอันนี้คือเปิดใช้งานมาทั้งวันนะครับ หลายวันนะครับยังไม่เคยกดเคลียร์แรมเลยนะครับ เดี๋ยวจะดูว่าที่มัน โชว์ข้อมูลมาเนี่ยตรงไหมนะครับ เดี๋ยวเช็คกับตัวโปรแกรมใน Android ดูนะครับ ก็น่าจะตรงกันนะครับ นี่แรมก็เหลือแค่ประมาณ1จิกจริง ๆ ด้วยนะครับ เห็นไหมครับนี่เหลือแรม1จิกจริงๆแต่นี้กลับมาที่ตัวโปรแกรมใหม่นะครับ ก็ วิธีการง่าย ๆนะครับ กดปุ่มเดียวนะครับ ปุ่มบูตเลยนะครับ พอกดไปแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มทำการนะครับเคลียร์แรมนะครับตอนนี้พื้นที่แรมของเราก็ จะมีเยอะขึ้นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวดูว่ามีฟังก์ชันอื่นอะไรที่ใช้อีกนะคะอันนี้เป็น ส่วนของการ โชว์ว่าพื้นที่หน่วยความจำในเครื่องของเรานะคะก็คือ SD card นะครับ internal SD card ก็คือหน่วยความจำโทรศัพท์เนี่ยครับไม่ใช่เป็นการ์ด SD card นะครับ เป็นหน่วยความจำโทรศัพท์นะครับ ว่าตอนนี้เหลือพื้นที่เท่าไหร่นะครับ เหลือ3จิกนะครับ เดี๋ยวกดสแกนดูครับ สแกนก็น่าจะเป็นการ ดูพวก ไฟล์ขยะต่างๆนะครับที่อยู่ใน ตัวโทรศัพท์ของเรานะครับ ว่าเราสามารถจะเคลียร์พื้นที่ได้เท่าไหร่นะครับ นี่ครับเขาบอกว่าสามารถเคลียร์ได้ 614 เมกะไบต์นะครับกดเคลียร์ไปนะครับ ก็มีพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูใน 3 ปุ่มด้านบนว่ามีอะไรอีก ไม่มีอะไรนะครับ มีก็ลบโฆษณา แล้วก็แอปอื่นๆนะครับ แล้วก็ให้ ดาวนะครับ ก็ อีกอันนึงนะคะมีปุ่มแบตเตอรี่มาด้วยนะฮะลองกดดูว่าเป็นยังไงฮะก็โอเคเป็นฟังก์ชันที่โชว์ว่าเราเหลือแบตเท่าไหร่นะครับอุณหภูมิของแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับแล้วก็สามารถกดปุ่ม boost ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ชนิดของแบตเตอรี่นะครับเป็น Type Li-ion นะครับโอเคกด boost ดูนะครับ โอเคตอนนี้เขาก็ปรับเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยให้เหมาะสมแล้วนะครับก็ ยังไงลองโหลดมาใช้งานกันดูนะครับเพราะว่า เท่าที่อ่านมาใน Play Store นะครับก็เห็น feedback ค่อนข้างดีนะครับตัวนี้ว่าสามารถเคลียร์ RAM ได้เยอะนะครับแล้วก็ทำให้สามารถใช้แอปและเกมอื่นๆได้โดยที่มัน ไม่กระตุกนะครับยังไงก็ลองโหลดมาใช้งานกันดูนะครับอย่าลืมกด like and share นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับหรือลองใช้ตามแล้วได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ